สวัสดีครับพบกับรายการทันเทรนลงทุนทองกับบทวิเคราะห์ราคาทองคำช่วงบ่ายกับผมธีรวัฒน์เจ้าหน้าที่ฝ่ายกลยุทธ์บริษัท ausiris ครับวันนี้เราจะมาวิเคราะห์ถึงทิศทางราคาทองคำกันครับหลังจากที่ช่วงเมื่อคืนวานนะครับราคาทองคำก็ปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับหลังระหว่างวันนะครับก็พยายามดันราคาขึ้นทดสอบแนวต้านแต่ก็ไปที่เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ เหรียญนะครับตรงนี้ยังไม่สามารถที่จะข้ามไปมากกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญก็โดนแรงขายกดราคาปรับตัวกลับลงมานะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันครับ
ทองคำแท่งเลขมงคล นำโชค เสริมทรัพย์ ออกแบบตัวเลขโดย อาจารย์นิติกิจ นักถอดรหัสพลังตัวเลขชื่อดัง เสริมโชคลาภ ความรัก สุขภาพ เริ่มต้น สามพัน บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิป คลิกเลย
สำหรับราคาสมาคมการค้าทองคำตั้งแต่ช่วงเช้ามาจนถึงปัจจุบันนะครับยังไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับโดยราคาฝั่งขายอยู่ สามหมื่นสองพันสองร้อย ซื้ออยู่ สามหมื่นสองพันสามร้อย ส่วนราคาของทาง ausiris นะครับฝั่งขายอยู่ สามหมื่นสองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ซื้ออยู่ สามหมื่นสองพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ปรับเปลี่ยนมามาลบสามสิบเอ็ดนะครับตัว spot อยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง เหรียญครับมาต่อกันที่การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญในค่ำคืนนี้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้จะมีประกาศในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขนะครับดัชนีผู้บริโภคพื้นฐานนะครับตัว Core ซี พี ไอ นะครับเมื่อเทียบรายเดือนตัวนี้ตัวเลขคาดการณ์อยู่ที่ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ คาดการณ์ว่าจะประกาศออกมาเท่ากับการประกาศครั้งที่แล้วที่ประกาศไว้ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันซึ่งตรงนี้ถ้าออกมาตามที่คาดการณ์นะครับก็จะเป็นปัจจัยทั้งบวกและลบต่อราคาทองคำครับถัดมาในช่วงเวลาเดียวกันก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขดัชนีผู้บริโภคนะครับเมื่อเทียบรายเดือนและก็เทียบรายปีนะครับในส่วนของเทียบรายเดือนตัวเลขคาดการณ์อยู่ที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ คาดการณ์ว่าจะประกาศออกมามากกว่าการประกาศครั้งที่แล้วที่ประกาศไว้ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้ถ้าออกมาตามที่คาดการณ์ก็จะเป็นปัจจัยลบต่อราคาทองคำครับถัดมานะครับในส่วนของดัชนีผู้บริโภคเมื่อเทียบรายปีนะครับตัวเลขคาดการณ์อยู่ที่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ คาดการณ์ว่าจะประกาศออกมามากกว่าการประกาศครั้งที่แล้วเช่นเดียวกันนะครับซึ่งตรงนี้ครั้งที่แล้วประกาศไว้ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้ถ้าออกมาตามที่คาดการณ์ก็จะเป็นปัจจัยลบต่อราคาทองคำเช่นเดียวกันครับมาต่อกันที่ค่าเงินบาทนะครับตอนนี้อยู่ สามสิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ นะครับซึ่งโดยภาพรวมสำหรับตัวค่าเงินบาทก็ยังคงมีทิศทางที่มีโอกาสที่จะอ่อนค่าได้อยู่นะครับหลังจากที่เขาฟอร์มตัวครับจะเห็นได้ว่าโซนกรอบนี้ครับฟอร์มตัวนะครับพยายามดันขึ้นไปยังไม่ผ่านก็มีสลับลงมานะครับดันขึ้นไปไม่ผ่านก็มีสลับลงมาแต่สลับลงมาแล้วเราจะเห็นได้ว่ายังสามารถยืนเหนือ สามสิบห้าจุดสามศูนย์ ได้ตรงนี้ก็มีแรงซื้อดันขึ้นไปและสามารถเบรกกรอบด้านบนก็คือ สามสิบห้าจุดหกหนึ่ง ได้ตรงนี้ก็เลยมองว่าทิศทางสำหรับตัวค่าเงินบาทยังคงมีโอกาสที่จะดันราคาขึ้นต่อได้นะครับซึ่งตรงนี้ก็เดี๋ยวต้องรอดูครับว่าจะสามารถอ่อนค่ากลับขึ้นไปได้ต่อเลยหรือเปล่าหรือถ้ายังไม่ผ่านจริงๆก็อาจจะสลับแข็งค่ากลับลงมาก่อนแต่แข็งค่าแล้วก็ต้องดูกรอบเดิมครับกรอบที่เขาสร้างเนี่ยครับถ้ายังไม่หลุดต่ำกว่า สาม สิบห้าจุดสี่ศูนย์ หรือ สามสิบ ลงไป ตรงนี้ก็มองว่ายังคงมีโอกาสที่จะอ่อนค่ากลับขึ้นไปได้อยู่ครับมาต่อกันที่ spot ราคาทองคำครับ ตอนนี้อยู่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เหรียญนะครับ ก็ยังถือว่ายังยืนอยู่ในโซนในกรอบแนวรับด้านล่างนะครับ หลังระหว่าง ระหว่างวันนะครับ ก็พยายามดันราคาขึ้นมาเนี่ย ก็จะเห็นได้ว่าอันนี้นะครับ เราจะเห็นว่าพยายามดันขึ้นมาก็ยังไม่ผ่านหรือกลับขึ้นไปจากกรอบที่หลุดลงมานะครับ ช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เหรียญขึ้นไปยังไม่ได้นะครับ ตรงนี้ก็มองว่า ยังมีโอกาสที่จะปรับย่อได้อยู่นะครับ รวมไปถึง ในช่วงเมื่อคืนวานนะครับ ราคาทองคำก็ถือว่ามีการปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องหลังหลังระหว่างวันนะครับ เราจะเห็นได้ว่าราคาเนี่ยพยายามดันขึ้นไป หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ เหรียญไม่ผ่านนะครับ ตรงนี้ก็โดนแรงขายกดราคาปรับตัวกลับลงมานะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าก่อนหน้าเนี่ยราคาเนี่ยพยายามดันขึ้นไป หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญไม่ผ่านนะครับ ก็มีการปรับตัวลงจนมาถึงรอบล่าสุดนะครับ ก่อนพันที่จะมา หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ เหรียญเนี่ยครับ ดันขึ้นไปไม่ผ่าน ก็ปรับตัวลงเช่นเดียวกัน ถ้าเราดูในกราฟรายหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราถ้าเราตีกรอบแนวรับเนี่ยเราจะเห็นว่าโซน พวกนี้ไม่หลุดถูกไหมครับ แล้วก็เด้งกลับเนี่ยลงมาไม่หลุดเด้งกลับ แต่มารอบหลังเนี่ยช่วงเมื่อคืนเนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก หนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้า เหรียญตรงนี้รับไม่อยู่ ก็เลยโดนแรงขายกดราคาปรับตัวกลับลงมานะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เลยทำให้ภาพทิศทางเนี่ยของตัว spot ราคาทองคำก็ยังคงมีโอกาสที่จะปรับฐานลงมาได้อยู่นะครับ ถ้าหากยังไม่สามารถที่จะดันราคากลับขึ้นไปมากกว่า high เมื่อคืนนี้นะครับ หรือหรือระหว่างวันเนี่ยที่จะดันขึ้นไป หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ เหรียญ ถ้ายังดันขึ้นไปไม่ได้เนี่ยก็ยังมีโอกาสที่จะปรับย่อลงมาได้อยู่ แต่เมื่อปรับย่อลงมาแล้วครับว่า ว่าจะหลุดหรือไม่ เราก็ต้องมาลุ้นดูในส่วนของโซนกรอบเนี่ยครับ กรอบที่ราคาในอดีตที่เคยสะสมแรงซื้อแล้วดันขึ้นไปได้เนี่ย หรือตรงเนี้ยลงมาแล้วก็ดีเนี่ยไม่หลุดนะครับ ลงมาตรงเนี้ยไม่หลุดนะครับ แล้วก็เด้งกลับขึ้นไป ดังนั้นโซนแถวๆนี้ก็เป็นโซนลุ้นที่ว่ามีสะสมแรงซื้อ เป็นโซนที่จะลุ้นว่ามีแรงซื้อเข้ามาครับ ว่าลงมาแล้วไม่หลุดแล้วดิดกลับขึ้นไปนะครับ ดังนั้นสำหรับท่านผู้ฟังที่เล่นรอบรายวันและรับความเสี่ยงนะครับ อ่า รับความเสี่ยงได้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสาม เหรียญ สามหมื่นสองพันสองร้อย แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ เหรียญ สามหมื่นสองพันเจ็ดสิบ เป็นจุดในการเสี่ยงเข้าซื้อนะครับ แต่สำหรับคนที่เล่นรายกลางๆ อาจจะต้องรอโซนนี้ครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เก้าสิบสี่ เหรียญเป็นจุดในการเข้าซื้อนะครับ แล้วก็ลุ้นว่าอ่าราคาถ้าลงมาแล้วยังยืนเหนือโซนเนี่ยครับ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ เหรียญ ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งสำหรับคนที่จะเฉลี่ยนะครับ หรือทยอยสะสมสำหรับคนเล่นระยะกลางก็เป็นอีกจุดหนึ่งในการเสี่ยงเข้าซื้อนะครับ โซนแถวๆนี้ลุ้นว่าถ้าไม่หลุดแล้วก็ดิดกลับขึ้นไปนะครับ แต่สำหรับคนที่รับความเสี่ยงได้นะครับลุ้นซื้อสองโซนนี้ แต่ถ้าหลุดต่ำกว่าโซนแถวๆนี้ก็ต้องมีในการตัดขาดทุนออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ในทางกลับกันราคาถ้าหากยืนโซนนี้ได้หรือลงมาแล้วไม่หลุดฟอร์มตัวแล้วดิดกลับขึ้นไป ก็ยังคงแนะนำครับรวมไปถึงท่านผู้ฟังที่ถือซื้อไว้นะครับถ้าขึ้นมาก็ยังคงแนะนำให้แบ่งขายทยอยขายทำกำไรครับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ เหรียญ สามหมื่นสองพันสี่ร้อยยี่สิบ ถัดมา หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม เหรียญ สามหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับก็ยังคงแนะนำให้แบ่งขายทยอยขายทำกำไรก่อนนะครับเพราะเราจะเห็นได้ว่าอ่าไฮของทองคำครับเราจะเห็นว่าคร่าวๆมองคร่าวๆอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยไฮเขาปรับต่ำลงมาถูกไหมปรับต่ำลงมาโลมันก็มีการปรับต่ำลงมาก็บ่งบอกว่าราคาเนี่ยยังมีโอกาสที่ขึ้นไปแล้วถ้าไม่ผ่านมันก็ยังมีโอกาสที่จะปรับย่อลงมาได้อยู่ครับ ก็มีโอกาสที่จะปรับปรับย่อได้อยู่นะครับดังนั้นก็เลยแนะนำว่าแบ่งขายทยอยขายทำกำไรก่อนเพราะว่าในส่วนของตัวค่าเงินบาทที่อ่อนค่าก็เป็นตัวช่วยส่วนหนึ่งที่ทำให้มีแกลบมีกรอบกำไรเพิ่มขึ้นมานะครับยกเว้นว่าถ้าเบรกมากกว่าโซนนี้ที่เขาหลุดมาได้อะถ้าเบรกขึ้นไปได้อย่างนี้ค่อยไปพิจารณาขายแนวต้านด้านบนอีกครั้งหนึ่งครับตรงนี้ก็สรุปนะครับสำหรับทิศทางราคาทองคำเนี่ยก็ตั้งแต่เมื่อชื่อเมื่อคืนนะครับพอพันช่วง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ กว่าเหรียญขึ้นไปเนี่ยไม่สามารถดันกลับขึ้นไปได้เนี่ยครับตรงนี้ก็โดนแรงขายกดราคากลับลงมาก็กลายเป็นว่ากลับมาปิดลบนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ก่อนจบกันไปนะครับสำหรับคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำในช่วงบ่ายนะครับตรงนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามกันไว้นะครับเพื่อไม่พลาดกับคลิปวิเคราะห์ราคาทองคำทั้งช่วงเช้าและช่วงบ่ายครับผมครับสวัสดีครับ
ซื้อขายทองคำออนไลน์กับ ausiris สแกนเลยครับ